แสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหม Minecraft แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Play Store แล้วก็ App Store แสดงว่าจอยตัวเนี้ยใช้ได้ทั้ง วางวางได้ วางบล็อกได้ นี่เห็นไหมก็ สมบูรณ์เลยนะเนี่ยครับก็นี่เห็นไหมก็ใช้กับจอยได้แล้วเห็นไหม นี่เล็งยิง นี่ฮะ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้งานจอย BSP D6 นะครับผมสำหรับมือถือระบบ Android นะครับสำหรับ iOS เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็จะเจาะจงเฉพาะ Android ก่อนนะครับ มันจะมีวิธีใช้งานอยู่ สอง โหมดนะครับ ให้สังเกตนะครับจะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มนะฮะอันนี้โหมดข้างบนเนี่ยกับข้างล่างเนี่ยมันเป็นโหมดของ Android นะฮะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันเป็นโหมด iOS ใช้ร่วมกับ Android ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวให้เราคิดแค่ว่าตอนนี้ผมมาสอน Android นะครับ ให้สนใจแค่ สอง โหมดตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นของ Nintendo Switch นะครับ เราจะไม่ไปกดตรงนี้ ปุ่มเนี้ยเอาไว้สำหรับเล่นเกมนะครับ ที่มันรองรับจอยโดยตรงนะครับผม อ่า อันนี้คือโหมดที่หนึ่งนะฮะ ส่วนโหมดที่สองเนี่ย เอาไว้สำหรับเล่นเกมที่มันไม่รองรับจอยนะครับ แต่สามารถทำให้มันรองรับได้นะครับ โดยเราจะใช้โหมดที่สองเนี่ยใช้ร่วมกับแอปที่ชื่อว่า Shooting Plus วี สาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดแรกกันก่อนนะครับ คือโหมดตรงนี้นะครับ เวลาเปิดใช้งานเนี่ย เราก็กดแค่ปุ่ม อ่า ปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ ปุ่มเดียวนะฮะ กดค้างไว้เอ้ยผมกดค้างไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมจะขอขอปิดไฟตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันปล่อยบลูทูธออกมาแล้วนะครับ แต่ผมจะปิดก่อน ก็วิธีปิดก็กดที่ปุ่มปุ่มเดิมนะฮะ ปุ่มที่หนึ่งค้าง แล้วก็รอจนไฟดับนะฮะ นี่แบบนี้นะครับ เวลาเปิดใช้งานอีกครั้งหนึ่งกดที่ปุ่ม ที่หนึ่งนะครับ กดค้างไว้ประมาณห้าวิ สี่ห้าเนี่ยไฟมันจะกระพริบรัวๆแบบนี้เห็นไหมฮะ ประมาณห้าวินะฮะคุณผู้ชม สามถึงห้าวิอ่า แล้วก็ใส่จอยใส่มือถือเข้าไปแบบนี้ มันจะเซาะร่องตรงนี้ด้วยนะครับ เผื่อสำหรับกล้องมือถือของใครที่มันนูนนะฮะ ก็จะสามารถใส่ได้พอดีเลยนะฮะ แล้วก็เราไปที่บลูทูธนะครับ ตอนนี้มันปล่อยสัญญาณมาแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ไฟต้องกระพริบรัวๆแบบนี้นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ถ้ากระพริบแบบช้าๆเนี่ยแสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องกดค้างประมาณสักสามวินะฮะ แล้วก็จับคู่อุปกรณ์ใหม่นะฮะ มือถือผมเนี่ยเป็น Android สิบสาม นะครับ ลืมบอกไปนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ชื่อสัญญาจะชื่อว่า Xbox Wireless Controller นะครับ อ่า จับคู่อุปกรณ์นะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลย วิธีเช็คว่าเกมไหนที่มันเล่นกับจอยกับโหมดนี้ได้บ้างนะครับทำยังไงไปไปที่เบราว์เซอร์นะครับ จะเปิด Chrome Safari อะไรก็ได้ ผมเปิด Chrome ก็ได้อะ แล้วเราไปที่เว็บตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Backbone playbackbone dot com นะครับ นี่จะชื่อชื่อนี้เลยนะครับ playbackbone แล้วก็ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับสามขีดตรงนี้เอ้ยเลือก country ก่อนนะครับ ก็เลือกออสเตรเลียก็ได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เลือกอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ไปที่สามขีดตรงนี้ แล้วเราไปที่ตรงเกมนะครับ เลือก all game จากนั้นนะครับ เราก็ค้นหาเกมที่เราคิดว่า อ่าที่เราจะเล่นนะครับ แล้วก็มาเช็คดูว่ามันจะใช้กับจอยได้หรือเปล่านะครับ ก็มันจะมันจะมี list เกมขึ้นมาให้เราดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมี Asphalt เก้า นะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์บอกเห็นไหม นี่มันบอกว่าสัญลักษณ์ของ App Store นะครับเล่นได้ Play Store เล่นได้นะครับ แสดงว่าเนี่ยจอยตัวเนี้ย support นะครับ ให้สังเกตนะครับ Android นะครับ สังเกตสัญลักษณ์ของ Play Store นะครับ ไอคอนตรงเนี้ย เนี่ยไอคอน Play Store ตรงนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมที่เป็นเครื่องหมาย Play นะเครื่องหมาย Play นี่แบบนี้นะฮะเนี่ย เอ๊ะเหมือนกล้องผมมันไม่ค่อยโฟกัสนะ อ่าวิธีวิธีจะค้นหาว่าเกมไหนรองรับบ้างแล้วก็ตรงนี้แหละ search เกมตรงนี้อย่างเช่นผมจะหาเขาว่าเออ Minecraft เล่นได้หรือเปล่านะครับ Minecraft กด Minecraft ปุ๊บ นี่ แสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหม Minecraft แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Play Store แล้วก็ App Store แสดงว่าจอยตัวเนี้ยใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ และก็สามารถเล่นเกม Minecraft ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น Minecraft ให้ดู แต่ถ้าผมไป search ว่าอ่า อ่าเกมอะไรที่มันเล่นกับจอยไม่ได้อย่าง อาร์ โอ วี แล้วกัน อาร์ โอ วี จะเจอไหมเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เราไปที่ Play Store ก่อนนะครับ ลองค้นหาว่า อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี อย่างนี้นะครับ แล้วเราเอาชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อของมันอ่ะ มันชื่อว่า อาร์ โอ วี อะไรนะ พิมพ์ว่าแค่ อาร์ โอ วี ก็พอนะฮะ อาร์ โอ วี แบบนี้นะฮะ อาร์ โอ วี ปุ๊บ เนี่ย มันไม่มีรายชื่อเกม อาร์ โอ วี แสดงขึ้นมา แสดงว่ามันใช้กับจอยไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้โหมดที่สองแทนนะครับ คือโหมดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนที่หลังแล้วกันนะครับ เป็นโหมดที่ใช้ที่ทำให้เกมที่มันไม่รองรับจอยนะครับ ให้รองรับจอยทุกเกมเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโหมด โหมดแรกก่อนนะครับ เมื่อกี้ผม search ว่าอ่า Minecraft นะครับ มันแสดงขึ้นมานะครับ แสดงว่ามันเล่นกับจอยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Minecraft ให้ดูนะครับ นี่เข้าเข้าเกมปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีแค่บางเกมนะครับ ที่จะต้องเข้าไปเซตปุ่มจอยก่อนนะครับ เออผมจริงผมสามารถบังคับที่จอยได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเอานิ้วไป touch แล้วนะ เพราะว่ามัน support โดยตรงแล้วเห็นไหมเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะฮะ แต่อย่างเกม Terraria เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องตั้งค่าก่อนนะฮะ อ่าอันนี้อย่างนี้ได้นะ นี่เห็นไหมครีเอทีฟก่อนแล้วกัน แล้วก็ผมไปที่อ่า create เลยนะ ผมใช้ ผมไม่ได้ใช้การ touch screen เลย ผมใช้จอยควบคุมอย่างเดียวเลยนะเนี่ยตอนนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วเห็นไหมนี่ นี่ฮะ เล่นได้แล้ว กดอ่า จะเลือก อ่ะกดออก วางวางได้ วางบล็อกได้ นี่เห็นไหมก็ สมบูรณ์เลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่ฮะ ถ้ามัน support จอยมันก็จะแบบ เล่นได้แบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นมันก็จะมีให้เราตั้งค่าอีกนะครับ กดที่ Start มันจะมีให้เราเซตปุ่มจอยด้วยนะฮะ มันอยู่ที่เกมนั้นๆด้วยนะครับ อย่างเกมอ่ะ ไอไอไม่ใช่นี่หว่า อ่า ไอ controller ตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหมมันจะมีให้เซตอยู่ปุ่มพวกนี้ เนี่ยเห็นไหมปุ่ม A ปุ่ม เป็น B นี่เห็นไหม map ตรงนี้ได้แล้วนะเป็น B ไปแล้วเนี่ยตอนนี้แต่ผมไม่กลับให้เป็น A เหมือนเดิม กด A เหมือนเดิมเนี่ย เนี่ยสามารถ map ปุ่มได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเกมที่สามารถใช้กับโหมดที่หนึ่งได้นะครับ ก็มีวิธีเช็คประมาณนี้ แล้วก็โหมดที่สองนะครับ เป็นโหมดที่สำหรับทำให้เกมรองรับ รองรับจอยนะครับ เป็นโหมดที่สามารถทำให้จอยเนี่ยรองรับทุกเกมนะครับ ก็ให้เราปิดการเชื่อมต่อโหมดแรกไปก่อนนะครับ ให้เรากดปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดกดตรงนี้ค้างไปนะครับ กดค้างไปเลยนะครับ รอจนไฟดับนะฮะ กดที่โหมดที่หนึ่งค้างนะฮะพอไฟดับปุ๊บแล้วให้เรากดโหมดที่สองนะครับ คือ วี สาม เนี่ย กดค้างไปนะครับ ให้ไฟมันขึ้นกระพริบ ประมาณสัก สามถึงห้า วินะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นกระพริบสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นโหมดแรกจะเป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็ให้เราสแกนหาสัญญาณบลูทูธใหม่นะฮะ ชื่อสัญญาณบลูทูธมันจะไม่ใช่ชื่อเดิมนะครับ มันจะชื่อว่า D หก เห็นไหมฮะ กดเข้า D หก ไป จากนั้นอพอเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เนี่ยเชื่อมต่อเสร็จไฟจะนิ่งแบบนี้ ให้เราไปที่ Play Store แล้วก็ให้เราลงแอปที่ชื่อว่า Shooting Plus วี สาม นะครับ ไปที่ Play Store พิมพ์ว่า Shooting Plus วี สาม นะ แล้วก็เปิดแอปนี้ขึ้นมานะครับ ติดตั้ง แล้วก็เปิดนะครับ กดเห็นด้วยนะครับ กดตกลงนะครับ มันจะเด้งไปที่หน้าแสดงทับแบบอื่นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหา Shooting Plus วี สาม นะครับ ห้ามข้ามขั้นตอนพวกนี้เด็ดขาดนะครับ ต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนนะครับ ไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้ กดอนุญาตนะครับ แล้วก็กด back นะครับ back ไปเรื่อยนะครับ จนถึงหน้า Shooting Plus วี สาม กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาตอีกที นะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็มันจะโหลดเกมขึ้นมาแล้ว มันจะให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ แต่ว่าผมยังไม่อัปเดตดีกว่า มันต้องใช้เวลานะครับ ถ้าใครจะอัปเดตก็กดที่อัปเดตได้เลยนะฮะ อ่า มันจะมีเฟิร์มแวร์ให้เราอัปเดตเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็เลือกเกมนะครับเนี่ยอย่างผมจะลองทดสอบเกม พับ จี แล้วกันนะ พับ จี อยู่ข้างบนนะฮะ สำหรับเกมที่มันไม่มีเราก็กดบวกตรงนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปสอนแอปเนี้ยไปเยอะมากแล้วนะครับ เนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้ว หลายคลิปเลยนะครับ ผมจะไม่ขออธิบายมากนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะเพิ่ม Metal Slug เข้าไปนะครับ มันไม่มีในนี้ เนี่ย Metal Slug ก็มาโชว์ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะเล่นเกม พับ จี แล้วกันนะครับ ถ้าใครยังงงกับการตั้งค่านะครับของแต่ละเกมที่อยู่ในแอปนี้นะครับ ก็ทักมาถามผมได้ ผมทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ พับ จี ก็ทำคลิปอีกแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ Free Fire อีกคลิปหนึ่งแล้วก็ Metal Slug ผมก็ทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะสอนเจาะจงเฉพาะเกมนั้นๆนะครับในแอปนี้โดยเฉพาะนะครับ อ่าผมจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ อย่าง พับ จี อย่างเงี้ย มันเล่นกับจอยไม่ได้ พอใช้แอปนี้ปุ๊บนะครับ กดเมนูที่สามนะครับ มันจะสามารถเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็เข้าที่ไปเข้าที่พับ อ่า พับ จี นะครับ กดสตาร์ทดูปุ่ม นี่ก็มันก็จะตั้งปุ่มให้เรานะครับ กดอ่า select นะครับ ครับก็นี่เห็นไหมก็ใช้กับจอยได้แล้วเห็นไหม นี่เล็งยิง นี่ฮะ นี่ นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสอนใช้งานเกมนี้นะครับ ก็มีคลิปอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ขออธิบายมากนะครับ ก็สำหรับสอนการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซื้อกันต่อมาได้นะครับ จากลิงก์ที่อยู่ตรง description นะครับผม ก็สามารถสั่งซื้อจาก Shopee TikTok หรือว่าในเฟซใน ไลน์ได้นะครับ สวัสดีครับ